Oh my god.
อัปเดตล่าสุด ลิซ่าบอกใบ้ BLACKPINK คัมแบ็คแน่นอน แม้ YG จะเลื่อนแล้วเลื่อนอีก BLINKs เตรียมตัวกรี๊ดได้เลย สวัสดีค่ะ BLINKs ทุกคน ปี 2026 เริ่มต้นมาอย่างปัง เพราะล่าสุดลิซ่า BLACKPINK ได้ออกมาบอกใบ้ผ่านไลฟ์ทำอาหารบน Bubble ว่าวงของเราจะมีอะไรบางอย่างปล่อยออกมาเร็วๆนี้แน่นอน แต่เธอขอไม่สปอยล์เพราะฉันเกลียดการสปอยล์มากเลยค่ะ พร้อมหัวเราะแบบน่ารักน่ารัก สร้างความตื่นเต้นให้แฟนๆ ทันที คลิปนี้ถูกแชร์อย่างรวดเร็ว ยอดวิวพุ่งกระฉูด และแฟนๆ หลายคนเดาว่านี่คือสัญญาณของคัมแบ็กเต็มตัว คำพูดเต็มๆ ของลิซ่า จะมีอะไรปล่อยมาเร็วๆ นี้ให้พวกคุณแน่นอนค่ะ แต่ฉันจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้น เพราะคุณก็รู้นี่ว่าฉันเกลียดการสปอยล์ ย้อนกลับไปนิดนึง เมื่อปลายปีที่แล้ว ลิซ่าเผลอตอบแฟน ๆ ที่ถามว่า BLACKPINK จะคัมแบ็กเดือนมกราคม 2026 ใช่ไหม ด้วยคำว่าใช่แบบไม่ทันตั้งตัว สร้างความฮือฮาไปทั่วโลก แม้ YG จะเงียบกริบเรื่องกำหนดการ แต่คำพูดของลิซ่าครั้งนั้นทำให้ BLINKs เชื่อว่าคัมแบ็กใกล้เข้ามาแล้วจริง ๆ พื้นหลังความยาวนานของการรอคอย BLACKPINK ไม่ได้ปล่อยอัลบั้มเต็มมาตั้งแต่Born Pink ในปี 2022 หรือเกือบ 4 ปีแล้ว ช่วงที่ผ่านมาสมาชิกแต่ละคนโฟกัสงานเดี่ยวสุดปัง จีซูกับอัลบั้ม Amortage เจนนี่กับ Ruby โรเซ่กับ Rosé และลิซ่ากับ Alter Ego แต่ YG ยืนยันมาตลอดว่าการกลับมาของกลุ่มยังคงดำเนินไปตามแผน แม้จะเลื่อนจากปลายปี 2025 มาเป็นต้นปี 2026 เพื่อให้อัลบั้มสมบูรณ์แบบที่สุด และตรงกับตาราง World Tour Deadline ที่กำลังจะปิดท้ายในเดือนมกราคมนี้ ล่าสุด สื่อเกาหลีหลายแห่งอย่าง Vogue Korea Elle Korea และ Naver รายงานตรงกันว่า BLACKPINK กำลังเร่งเตรียมอัลบั้มใหม่ ซึ่งเป็นอัลบั้มเต็มชุดที่ 3 และน่าจะปล่อยในช่วงครึ่งปีแรกของ 2026 เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีเดบิวต์ในเดือนสิงหาคมด้วย นอกจากนี้ยังมีข่าวว่า MV ถ่ายทำเสร็จแล้ว และอาจมีซิงเกิล Pre-release อย่าง Jump ที่เคยโชว์ในทัวร์มาประกอบด้วย BLINKs ทั่วโลกกำลังตื่นเต้นสุดๆ บางคนล้อว่าเร็วๆนี้ของ YG คือรออีก 10 ปีไหม แต่ครั้งนี้ดูเหมือนจริงจังมาก เพราะสมาชิกเองก็เริ่มบอกใบ้บ่อยขึ้น ถ้าคัมแบ็กมาเมื่อไหร่ นี่จะเป็นโมเมนต์ประวัติศาสตร์แน่นอน เพราะ BLACKPINK ในฐานะเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกที่ทรงอิทธิพลที่สุด กลับมาพร้อมเพลงใหม่หลังหายไปนานขนาดนี้ ต้องปังถล่มทลาย คุณคิดว่าคัมแบ็กจะมาเมื่อไหร่คะ เดือนมกราคมจริง ๆ หรือต้องรออีกหน่อย คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมเตรียมเงิน เตรียมใจ เตรียมสตรีมไว้รอเลย BLINKs
우와. 맛있는데? 어때 salty? No, it's not salty.
So good. <sighs>